พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่คือเลือดเนาะ บ่แม่นเด้อเนาะ บ่แม่นเลือดพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นสีเลือดซื่อๆ เป็นน้ำเฮลูบอยเนาะ เพื่อเพียงซื้อผ้าอ้อมเนาะ แต่ว่ายังบ่มีตัวนี้เนาะ
แม่น
ตัวนี้เป็นผ้าแพรขนหนูพี่น้องเอ้ย อุ้มเวลายามหนาว หากตามจริงนะ ขอโทษเด้อ เพิ่น
อ๋อ
ผู้หญิงคลอดลูกใหม่เพิ่นบ่ให้นั่งแบบนั้น
แม่นค่ะ
แม่น
เขาบอกอยู่ เขาบอก
ปิ้งตับเด้อ บุญซื้อมาให้นี่ ปิ้งตับเนาะ เดี๋ยวบุญเคยบอกว่านี่ไว้ซื้อ แม่นว่าสิเปิดออกมาปุ๊บ กินเลย บ่แม่น ผสมน้ำเนาะ
โดย
ผสมน้ำให้ ย่านเพิ่นแตกมานำทางก็บ่แฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮักษากั้นใจมุบๆ อยู่ เสียงดังป้องแป้งป้องแป้ง คะแนนแต่ทางดีเนาะ ทางยาก เข้ามาเฮือนลาวก็บ่ค่อยไกลปานใดเนาะ ก็เลยคะแนนแต่บ่เพียงเพิ่นขับรถนิ่มพี่น้องเนาะ นิ่มนวล นั่งไปดนๆ พออยากหลับพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่คือเลือดเนาะ บ่แม่นเด้อเนาะ บ่แม่นเลือดพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นสีเลือดซื่อๆ เป็นน้ำเฮลูบอยเนาะ เพื่อสิมาบำรุงเลือดให้กับน้องมา น้องสาวของน้องปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ บาดเวลาเพิ่นกินน้ำร้อนแล้ว หรือว่าออกไข้แล้วพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นกิน เพื่อบำรุงเลือด เติมเลือด เลือดจางหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าครอบครัวเพิ่นนี่เป็นโรคอิหยังก็พี่น้อง บ่ลืมละ คาลาซีเมียบ่เนาะ ประมาณนี้แหละ จักว่าผิดว่าถูกพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ แล้วก็ซื้อ ของเช้านี่ซื้อไปให้น้องเอิงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่ของน้องเอิงซื้อมาให้เพิ่นก่อน เมื่อวานเห็นทางบ่าวเฮียงซื้อผ้าอ้อมเนาะ แต่ว่ายังบ่มีตัวนี้เนาะ
แม่น
ตัวนี้เป็นผ้าแพรขนหนูพี่น้องเอ้ย อุ้มเวลายามหนาวหั้นนะเนาะ ก็เลยซื้อมาอีกสี่ผืนเนาะ แล้วก็ที่นอนพี่น้องเอ้ย ที่นอน ลูกเราผู้ชายแม่นบ่ บุญซื้อคิดว่าผู้หญิง เป็นลายของผู้ชายนะเนาะ เป็นลายผู้ชายพี่น้องเอ้ย ที่นอน สองมา สามแล้วเนาะ สี่พี่น้องเอ้ย ปิ้งตับสุกแล้วเนาะ แล้วก็ตับสดตัวนี้พี่น้องเอ้ย แนมหน้าแนมหลังนะ ถือตับสดเนาะ <laughs> เอาสิไปให้ทางน้องมาแต่ว่าครอบครัวเพิ่นนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณ ไปยัง แม่ใจดีจาก ฝั่งไทยเนาะ ตอนนี้เพิ่นอยู่ประเทศ ต่างประเทศเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อแม่เด้อบุญลืมอีกล่ะ เป็น แม่ใหญ่น้อย แม่ใหญ่น้อยอยู่ทางต่างประเทศเนาะ เพิ่นก็ได้ส่งเงินมา อยากให้บุญมาเป็นสะพานบุญให้เนาะให้กับ น้องมาผู้เพิ่นที่ขาดเลือดนั่นล่ะพี่น้องครับก็เลยแนะนำอยากให้บุญซื้อ บำรุงเลือดแล้วก็บำรุง ร่างกายแหน่เนาะแล้วก็อยากให้ซื้อยาบำรุงเลือด ยาบำรุงเลือดเนี่ยบุญหาอยู่ที่บ้านดงบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นแคปซูลบ่มี มีแต่ทางเบาเฮียงเพิ่นซื้อมาแต่ชายแดนแล้วเมื่อวานนี่ก็เลยให้เพิ่นกินของเบาเฮียงไปก่อน ที่เหลือก็จั่งค่อยซื้อมาให้เพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เนาะ สาธุอนุโมทนาสาธุเด้อเนาะนำแม่ แม่ยายน้อยอยู่ทางต่างประเทศเนาะก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงสุขกายสบายใจเด้อทำบุญทำทานให้กับผู้ทุกข์ผู้ยากช่วยชีวิตคนเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะสาธุสาธุสาธุเด้อเนาะ ไปหับไปชนกันอยู่ทางเฮือนพุ่นละพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดแน่หน้าแดงหุ่นๆขึ้นหรือบ่หรือว่าจังใดเนาะ เห็นบ่เห็นมาบุญมาหน้าแดงแล้วบ่จัก ใส่เบาเฮียงเพิ่น บ่แม่นใส่ดอกพี่น้องหา <laughs> เบาเฮียงจับกล้องพี่น้องเอ้ย ไปปึ๊บ ให้เบาเฮียงเด้อ เราก็ระมัดระวังในการใส่กล้องข่อยแห้งกันเด้พี่น้องเอ้ยคอยย่องย่องย่องขึ้น เพราะว่ากล้องข่อยน่ะมัน สะเทือนแล้วมันไม่บ่ดังพี่น้องเอ้ยเอ้า อ้าว สบายดี
โดยสบายดี
สบายดี น้องป้าแม่พี่ป้าอีผิดป้าโชคพี่น้องเอ้ยผู้สาว
สามสาว
สามสาวเลย
สามสาวน้องห่วง
สามสาว <laughs> นี่เสียงมาปองแปงปองแปงเลย
เบียร์แก้วเบียร์
โอ้ยเนาะเป็นจั่งใดมื้อนี้คือมีสีสัน กว่าเก่าบ่ ยิ้ม
แม่นพวกมายามแล้วบ่
ฮะ
เราว่าคล้ายๆแน่มื้อนี้
คล้ายๆแน่อยู่บ่น้อง
โดยเอาให้เราอาบแต่น้ำร้อนแล้ว
ใครอยู่อาแต่น้ำร้อน ถ้าบุญมาบ่ทันเมื่อวานนี่สิอาบน้ำเย็นบ่
แม่น
โอ้ยน้องปลานี่เนาะ เป็นจั่งใดนอนเมื่อคืนนี่ม่วนบ่ นอนหลับฝันดีบ่
โดย
พี่น้องเอ้ย บ่ให้อีกแล้วเนาะ มาบัดนี้ก็
ให้คืนนี้บ่ได้นอนเลย
ธรรมดาธรรมดาเนาะเพราะว่าเด็ก
มาเปลี่ยนลงมานอนแล้วเฮาอีก
เพราะว่าเด็กน้อยส่วนหลายนี่สิ ให้ยามกลางคืน ให้ยามเว็นน่ะนอน มันเป็นโลกของเพิ่นเนาะเป็นแบบปกติเนาะว้าผมหลายซ้ำเนาะ
โดย
ผมคือดกแท้ลูกเจ้าน่ะเฮ้อ อา โดย มื้อนี้คือสีสัน ขึ้นเนาะ งามขึ้นเนาะ
ได้กินแล้วว่ายา
กินแล้วบ่ยาบ่เพียงมาให้
กินแล้ว
อืม อือๆๆ อืมตุมุยอยู่พี่น้องอันนี้ว่าที่นอนเพิ่นน่ะ
แม่น
อืม
ขี้เกียจละ
แล้วกินนมเจ้าบ่
กิน
มันมีน้ำนมแล้วบ่
มีแล้ว
มีแล้วเนาะเราอยู่ไฟมันกินน้ำร้อนแล้วเนาะ เออนั่งลงตะกูตะกู
เออ
กูกูเฮ้ยยม บ่กินฮอดพ่อบ่ ฮะ คือว่าพ่อไปรักไปหาผู้สาวแล้วบ่จัก
บ่ไป
ฮะ พ่อว่าทองไม้เอ้ยบ่แม่น บ่ไว้ ทองไม้แล้วสะดุ้งแล้วพี่น้องทางนี้
ยิ้ม
เออยิ้มไปเปื่อยอยู่ จะว่าจะมาอยู่พี่ มาติดผู้บ่าวเท่านี้บ่จัก ดีได้จะมาอยู่ไกลน้องเนาะ อ้ายพี่น้องเอ้ย เออๆๆ โทรมาหาปู่อยู่บ่ หือ อืม เอาสาวบุญขออนุญาตนิบไมค์เจ้าเนี่ยฟังเสียงใน FC อยากฟังเสียงเจ้า
เตะจะละ
มาถ่ายแต่ละเทื่อคือบ่ค่อยได้ยินเสียงปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ แขวดำๆเหลืองๆเนาะเฮากินอันนั้นบ่
แม่
กินน้ำ
กินหากไม้เนาะ หากตามจริงน่ะขอโทษเด้อ เพิ่น
อ๋อ
ผู้หญิงคลอดลูกใหม่เพิ่นบ่ให้นั่งแบบนั้น
นั่งแบบไหน
เออ
แม่นค่ะ
แม่น
เขาบอกอยู่เขาบอกเจ้านั่งแบบนี้เขาบอก
เออเปลี่ยนใหม่ เออ นั่งแบบนี้นั่งยุ่มไว้ <laughs> เออเพราะมันแผลมันสิ นานเซาเนาะ นั่งแบบนี้คือขอโทษเด้อเวลาเพิ่น นี่นั่งนี่ แบบนี้อุ้มลูกแบบนี้ <laughs> โหนเห็นเมียบุญดอกเนาะนั่งกันท่าเดียวตลอด เจ้าบ่เมื่อยบ่เมื่อยก็อดเอาแล้วว่ะ เออ
ยายก็จาก
ยังยิ้มบ่น่ะ
ยิ้ม
โดย
เอ้ยเว้าถูกใจนะเนี่ยวุ้นเว้าถูกใจยิ้ม เออ โอ้ยเนาะ ชื่อนางมาอายุ15ปีแม่นบ่เจ้า
โดย
อืมผัวก็15บ่
16 พอ
ผัว 16ผัวใหญ่กว่าปีหนึ่งเนาะ
โดย แต่
คือได้ยินข่าวยิ้มถูกใจ ได้ยินข่าวว่าเจ้าบ่มาหา ผัวเจ้าน่ะ มักผัว แปลว่า มักแฮงแล้วมันมานำเขาบ่
แล้ว
โดย
เออ แต่ว่าพอห้ามเอาเสือกผูกก็บ่อยู่นะเนาะ
โดย
<laughs> เอาเสือกผูกก็บ่อยู่ได้นี่เนาะเสือกขาดเลย บ่หยอกกันบ่หยอกกัน อืม อืม บ่หยอกกันเด้อ พอสิดื้อดื้อมาวุ่นหมอยกินนมได้ กินบ่ขนมกินข้าวแล้วบ่ อืม คือเพ้นถามพ่อเจ้ามื้อนั้นดอกว่าโอ้ยลูกสาวข้อยน่ะมักเขาแฮงไปนำเขาอาดลาดเลยแล้วว่ะ เอิ้นนำก็บ่อยู่แม่นบ่
โดย
เอ้ยโดยๆย้อนว่าความฮักความแพง อืม <laughs> คือว่ายังบ่ได้แต่งหยังเนาะ
ยัง
อืม
อืม
อืมๆเนาะ
เตะ
เตะนี้
อืมคิดว่ามื้อใดสิแต่งงานกัน
จักแหละ
จักแหล้วเนาะหาเงินหาคำก่อนเนาะ
โดย
จักปีแล้วมาอยู่นำกัน
เฉยๆมุ
หมดปีนี้ปีนึงมาอยู่
บ่
เขายังบ่ฮอดปีอยู่ บ่
แม่นยังบ่ฮอด
โอ้ อาๆๆเลย
Mòn kế ra chọc thò.
อืม
เกียกไปเนี่ยทางกับมองนะฉันตามมอง
แล้วเรื่องฮีตเรื่องคองนี่เฮ็ดแล้วบ่
ยัง
ยังคือกัน
ยัง
ก็เลยว่ายังอยู่เรือนใหญ่อยู่เนาะถ้าว่าเฮ็ดฮีตคองแล้วนี่อยู่เรือนใหญ่บ่ได้แม่นบ่
ได้คือกัน
ได้คือกันบ่
แม่
อา
คันไปเฮือนพ่อแม่เฮาขึ้นบ่ได้
แม่นทางพ้นก็ขึ้นทางนี้บ่ได้
บ่ได้
อ้าวบัดน้องเพิ่นสิมาเรือนน่ะบ่ได้
บ่ได้กินข้าวอยู่ตาราง
บ่ได้ขึ้นบ่ได้
โอ
กินข้าวอยู่ตาราง
้
เก็บของเฮากันแล้วเขาไปเฮ็ดหยัง
อ๋อ นอกจากปลากับผัวแล้วยังคือน้องปลานี่เนาะ
ไปได้
ได้คือแบบเฮานี่ปะกันแล้ว
ขึ้นได้นะคันปะเอา
ย้านว่าผัวตีแล้วก็สิมานอนผัวเรือนพ่อก็ขึ้นบ่ได้บ่แรงอีกเนาะ
โอ้ย
คำบ่ทันแต่งบ่ได้นะ
ตอนนั้นเฮาไปนอนเฮือนแม่เขตนานั้น
คำแบบนี้บ่ได้
อืมคือน้องปลานี่แต่งแล้วบ่
แต่งแล้ว
เขาแต่งแล้วฮีต
อืม
แบบน้องเฮานี่คือกัน
ได้เท่าไว้นี่
อืม
ได้เท่าไว้นี่จะเขาแต่ง
ก้อนเขาสิแต่ง
อืม
เฮือนผัวเฮาเขาได้เด้
อืม แต่นี่เนี่ยบ่ได้เนาะต้องแต่งก่อนเนาะ
โดย
ถึงบ่ได้
อืม
บ่ดื้อบ่ดื้อบ่ดื้อ
พอดีเราอยู่ต่างแล้ว
เบิ่งๆสิเอากับข้าวให้เล็กน้อยเพิ่นได้กินก่อนให้เพิ่นไปกินข้าวก่อนเด้อ เห็นบ่มันจั่งบ่ดื้อเด้อขบุญเฮ็ดเวียกขบุญก่อนเด้อโอ้ยเนาะเอาคนละปิ้งเด้อ
จะ
ขอบใจ
กินน้ำกันเนี่ยไว้
อ่า อ่า
ขอบใจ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 
เอาคนละอันโลดอ่ะ
ขอบใจ
อันไหนว่าสิตีกัน อ่า
จะจงถึงแล้วมะนาว
อ่า
ตัวเลยจ้ะ
กินข้าวเด้อใช้ข้าวอยู่ไสกินข้าวไปไปไว้
ว่าอีกดอย
ไปได้ไหม
ไม่เดาดูจะได้ก็เจ็บน่ะ
อ่า เออไปกินข้าวเด้อ
น่ะ
อ่า อ่านั่งกิน
ไว้บ่แม่นนางคือพ่อบ่หรือคือแม่
พอ
คือพ่อ
คือพ่อบ่
อืม
เป็นลูกพ่อ
ลูกเฮา
อืม
เนาะบ่แม่นลูกแม่
ผู้หญิงนั่น
พูดๆไปนั่งบ่
จะจงถึงเราเนี่ย
เออเอาลง
โน่โน่โน่
อืม อืม
ทำไร
อันนี้นี่ปิ้งตับเด้อบุญซื้อมาให้นี่ปิ้งตับเนาะเดี๋ยวบุญเคยบอกว่านี่ไว้ซื้อของมาให้เด้อ
ใจ
โดย
เออ
มีกะอายกะแก๊ก
เอาไปไปเฉย
อืมปองลงปองลง
ก็ได้อันนั้น
ปากแข็งเลยน้องตื่นเด้อยินบ่
แล้วเนาะแล้วเนาะ
นายจำนาง
แล้วเนาะ
ก่อน
ก็ได้ละ
เจ็บนะ
อันนี้ของเจ้าเด้อไว้กินเด้อ
ขอบใจ
ขอบใจเด้อ
โดยบ่เป็นหยังแล้วก็อันนี้ตับสดอันนี้เด้อเอาวุ้นซื้อมาให้โลหนึงเนาะเอาไว้ผู้เป็นเอื้อยปิ้งให้เพิ่นกินเด้อ พอมันอยากมันเน่าก็ปิ้งหมดเลยปิ้งมันแห้งหมดเลย เราเฮ็ดให้ได้กินก็ได้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยกก่อนลูก
บ่ยังเมื่อเลย
แล้ว
เดี๋ยวเมื่อแหละ
เดี๋ยว
เฮาหายตลอดเราเมื่อคืนนี่เฮาหายเราเมื่อตลอด
เมื่อไปหาผู้บ่าวทางบ้านบ่จักเนาะ
บ่าวถ่าทั้งบ่าวจักป่า
อากาศก็หนาวซ้ำ
ป่ากันหนาวครับเนาะบาดนี้เป็นน้ำแดงเด้อบาดนี้เด้อนี่เป็นเฮลูบอย อันนี้นะเด็กน้อยบ่ให้กินเด้อ
โดย
เด็กน้อยบ่ให้กินบ่แม่นว่าแม่เพิ่นว่าบ่แม่นว่าขี้ถี่เนาะอยากให้เจ้าบำรุงเลือดเจ้าหั่นเนาะแล้วก็บ่แม่นว่าสิเปิดออกมาปุ๊บ
ก่อนมาจากปีอ่ะ
กินเลยบ่แม่นผสมน้ำเนาะ
โดย
ผสมน้ำให้มันน้ำสีแดงๆ แล้วบ่ให้มันหวานหลายเด้อ
โดย
บ่ให้มันหวานหลายกินจางๆกินจืดเอาเด้อ
ก่อนหมด
ตัวเลยมากบเมื่ออาย
มีเปล่ามัน
ยังน่ะ
ไม่ออกมาก็ไอ้นั่น
เนี่ยใช่
เข้าใจอยู่เนาะอ้วนว่าเนาะเข้าใจว่าน้องดะอันนี้ผสมกับน้ำเด้อ
ต้มน้ำร้อน
น้ำร้อนน้ำอุ่นอันนี้ผ้าอ้อมเด้อผ้าขนหนูนี่แหละเนาะตุ่มเพิ่นเปลี่ยนมันเปื้อนแล้วก็ซักเปลี่ยนซักก่อนตบก่อนจะมาอุ้มมาตุ่มเพิ่นเด้อ
โดย
ลาวลาว
เมื่อวานกับมื้อนี้ตัวใดดีใครกว่ากัน
น้ำปลาพายกับวันนั้นละดี
มื้อไหนมื้อนี้
มื้อนี้เราก็ไทยๆมื้อนี้
ถ่ายอยู่บ่
เขาต้มตลอดน้ำ
ดีแล้วมันก็คอยดีขึ้นแต่ละมื้อละมื้อแหละดีแล้วดีใจ
อาบน้ำเย็นว่าจะเป็น
โอ้ถ้าอาบน้ำเย็นเมื่อวานนี่ยังบาดนี่
แม่ว่ากาไก่จะเบา
ก่อนอยู่ตรัง
จักดาวนะจักดาวนะ
จะเอา
นี่กินอีดอกบ่ นั่งอีนั่งอีปลาลุงเชียน มักอร่อยน่ะ
อ่อนๆนะ
เออ
อ่อน
เออ
ระวังหำออกได้
อืม
ยังบ่ดีเลย
เอาตายแล้วคลิปบุญเนาะ
อ่อนๆมันนี่จะไปอีกแต่
อืม จักมื้อละ5มื้อนี้บ่
เชื่อได้ไงปูนบ่
ห้ามื้อนี้
เนี่ยแบบ ปูนมื้อไหน
อืม
แนวก็ได้โฟนนี่
ง่ายกระปูดอะไรนี่กระปูด
ช่างดาวช่างมื้อไหน
ปูดตลอด
ห้ามื้อนี้
5 ปีพี่น้องเอ้ย แสดงว่าล้มบ้าไป14 ปีพุ่นเนาะ
อย่าเกะ
อืม ผัวยังบ่ได้มายังคายามบ่
มาแล้วแต่นอน
อืม อ๋อเพิ่นยามกลางคืนบ่
โดย
เฮ็ดเวียกกลางคืนเนาะ นอน อืม
จ้างเราหอ
เจาะดาวเจาะดาวนั่นนะ เจาะดาวนะแกโยกน้ำแต่เจาะดาวไว้นะ
อืม ว่าน้องป้าสิเมื่อได้บัดเมื่อ
เอายกมา
อืม
ไม่ได้แล้วเนี่ย
ได้ละล่าง
เอ้าเดี๋ยวตอนจูตอนจู
ฮะ
เฮาให้ตลอดเราบอกอย่าเมื่อนะน้องยังบ่ดี เราอยากเมื่อ
อยู่กับน้องก่อนอีกจักหน้อยเป็นหมู่กัน
ว่าเอาช่องเสมอเขาไปอีก
สองสามมื้อจังมา
เลย
อ่า มีแนวนะอย่างเมื่อนี่ คิดฮอดเฮือนบ่
เลย
อยากมาเฮือนน่ะมาใหม่เนาะ
บ่แม่นดอกบ่แม่นดอก
อืม
คือว่าอยากได้ซิมอยากได้หยังอีกมาใส่นี่โอ้
เราว่าอยากได้ชิมละเก้าชิมละเจ็ด ลินบ่ได้เราเฟซนะ
ได้ได้คือกัน
เลยอยากเมื่อเราบอกว่ามีสัญญาณ
อืม
บ่มีบ่อยู่นี่
บ่มี เบิ่ง YouTube เบิ่ง TikTok ก็บ่ได้
อืม
Kita ya อัดอ้อ
ก็เลยอยากเมื่อ
แม่นอยากเบิ่งบ่าวทองใหม่บ่
อัดอ้อ
อืมอย่างมือใหม่นะเนาะอย่างมือใหม่มือผ่านมาจัก อ่า
บ่าวทำไมได้เมียใหม่แล้ว
ว่าทำไม
คิดฮอดอีหยังไหม
เขาอยากได้ผู้สาวแล้ว
อืม
ยังสามมือสี่มือแล้วเอาเมื่อ
ข้อยไปบ้านฉันแล้วก็บ่เห็นลาวเนาะบ่ต้องใหม่เพิ่นเนาะ
นั่น
บ่ค่อยได้เห็น อืม เอามีแต่ เนาะ
เราก็เวียน
มื้อนี้มา
โดย
อันนี้เป็นเงินของแม่ ใหญ่น้อย
ขอบใจอะนะ
เนาะ
เจอ
แม่ใหญ่น้อยเพิ่นฝากเพิ่นมาเด้อ
อ้าวตามเลยอัน
ขอบใจทั้งแม่ใหญ่น้อยเพิ่นเด้อ
อ้าวขอบใจอ่ะ
โอ้
ขอบใจแม่
ขอบใจแม่น้อยหลายๆเด้อ
ขอให้แม่อยู่ดีไม่แห้งนะ
อืม
ขอให้แม่อยู่ดีมีแรง
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี
ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี
คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น
คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น
หลับขอให้ได้เงินหมื่นตื่นขอให้ได้เงินแสนเงินล้านเด้อ
หลับขอให้ได้เงินหมื่น <laughs> ตื่นขอให้ได้เงินแสนเงินล้านเด้อ
แต่นี้ต่อไป ไปดู
แต่นี้ต่อไป
สุขกายสบายใจสา
สุขกายสบายใจสาธุ
สาธุ
ขอบใจบาบุญนำเด้อขอบใจ
โดยโดย
ขอบใจหลายเด้อ
เบาเสียงนำเด้อ
เอาเฮียง
ขอให้อาย ขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> นำเด้อขอให้อายอยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ
อืม โดย
แต่นี้ต่อไปสุขกายสบายใจสา
สาธุ
สาธุ
เดินทางปลอดภัยเด้ออายเด้อ
สาธุ เอาขอบใจหลายสำหรับคำอวยพรอวยชัยเนาะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เงินแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เงินใส่เงินล้านพอได้
เงินแสนเงินล้านพู้นเนาะ ถ้าเราบ่ดิ้นรนหามันก็บ่ได้เดะพี่น้องเอ้ยเนาะ อันก็คือคำอวยพรพี่น้องเอ้ยเนาะ
คุณชนะซึ่งกาแฟน้ำกระ
ไปซะเนาะเมื่อก่อนเด้อ
โดย
สิไปเบิ่งเรือนอันนั้นก่อนเนาะซื้อแนวของฝากของต้อนมาให้เพิ่นอยู่
เฮาอยากเมื่อนำเจ้านี่แล้ว
บ่ให้เมื่อแล้ว
<laughs>
<laughs> อยากเมื่อนำเนาะ
โดย
ถามบ่าวเฮียงบ่ได้ว่าสิไปส่งบ่ ถามบ่าวเฮียงเด้อ
คุณชอบ
เออลืมน่ะที่นอนโอ้ยลืมบอกที่นอนเนาะเออ ที่นอนเด้อเด้อ
โดย
เอาไปตาก
ไม่อ่อนอ
แดดแล้วก็ให้มันนอนเด้อ
โดย
โอ้ยยังบ่ได้รู้ชื่อบ่
ยัง
มุ้งเมื่อวานนี้คือบ่ใส่เนาะยันยุงยันหยังกัน
เขารู้แล้วว่าสิให้ตั้งชื่อหยัง
เขายังไม่ได้
ชื่อบุญ บุญมาเด้
อื้อหือ
นะแม่ชื่อมาแล้วลูกชื่อบุญ
เอออะไรเนี่ย
แต่ละเพิ่นเอิ้นแม่บุญมาเพิ่นบ่ช่องเลยเนาะ
บุญ แม่บุญมา
เจ้าโท
อืม
ขุดหลอกล็อกโลสักดะ
อืม สรุปว่าสิเมื่อบ่
โดย
ถามเอาเฮียงบ่แล้วสิมาส่งจะบ่
คันเราเขาเวียกกะอยู่นี่
อ่า
นกคาเวียกเอ้ย
อืม มาจ้ะขอไม้หน่อย ถามบ่าวเฮียงเด้อเพราะว่าบ่บุญถ้าว่า บ่บุญมีรถบุญสิพาเมื่ออยู่นี่บ่าวเฮียงย้านเพิ่นไปเวียกทางอื่น เออ อืม ไปซะโอเคพี่น้องเอ้ยบ่บุญก็สิได้ไปทางอื่นก่อนบัดนี้ไปเบิ่งเรือนหลังนั้นก่อนเนาะ
สบายดี
เออสบายดีเบิดซุผู้ซุคนเด้อ
สบายดี
อืม
ขอบใจละลายเด้อ
เซาไวๆเด้อ แข็งแรงเอาไว้ อืม
ขอบใจหลายๆเด้อ
อืม บ่เป็นหยัง เมื่อมื้อหน้าให้แล่นโลดเด้อ แล่น <laughs> เอาขอบใจบ่าวเฮียงหลายๆเนาะ
โดยขอบใจ
จับกล้องให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีบ่าวเฮียงโดยสบาย
<laughs> ตากล้องมือใหม่
<laughs> ไปๆซะพี่น้องเอ้ย